สวัสดีครับ ผม มานะปัญญาสอน เป็นเจ้าของครัวเรือนต้นแบบ ของหมู่บ้านแม่ไข่ตำบลทุ่งกระเชาะอำเภอบ้านตากจังหวัดตากนะครับ วันนี้ จะมาสาธิต การทำน้ำหมักยืดใหญ่ยาวนะครับโดยใช้น้ำหมักจาวปลวกนะครับโดยมีผู้ช่วยหนึ่งเป็นนพตนะครับน้องแจ๋วครับ โอเค ครับ น้ำหมักจาวปลวก ยืดใหญ่ยาวนี้สามารถนำไปใช้กับ พืชผักผลไม้ต่างๆที่เราปลูก ไว้กินไว้ใช้ตามบ้านได้ แทนสารเคมีได้ ดีมากเลยนะครับ คือจริงๆแล้วตัวผมเองก็ไม่ใช่เป็นเกษตรกร มานานเพิ่งมาเป็นได้สักปีกว่าครับ เมื่อก่อนก็ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ จากที่ไม่เคยรู้เรื่องการเกษตรมาก่อนและก็มีโอกาสได้รับการอบรม จากอาจารย์เบ้หรืออาจารย์จักรพฤษบรรเจิดกิจ บุคคลผู้นี้เป็นผู้คิดค้นน้ำหมักจาวปลวกเป็นคนแรกของโลกนะครับ ซึ่งก็ได้ความรู้จากอาจารย์มาก็มาทดลองทำดู ก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะครับแต่ผลผลิตที่ออกมานะครับ สามารถเห็นได้เลยว่าเอามารดต้นไม้เนี่ยทำให้พืช ทั้งโตลูกใหญ่ ลูกยาวแล้วก็รสชาติอร่อยครับ โดยเฉพาะไม้ยืนต้นก็มีผลนะครับโดยเฉพาะต้นสักที่ผมปลูกไว้เนี่ยแค่ได้แค่สักสองเดือนกว่านะตอนนี้ใบนะครับ ความกว้างขนาดหกสิบเซนติเมตร ความยาวแปดสิบเซนติเมตรครับ ครับน้ำหมัก จาวปลวกสูตรยืดใหญ่ยาวนี้นะครับเราสามารถหาวัสดุในท้องถิ่นเราซึ่งมีอยู่ตามรั้วบ้านตามในสวนตามหมู่บ้านต่างๆนานานะครับ คือส่วนประกอบที่เราใช้ก็คือ ที่ผมจะทำนี่คือจะทำสูตรเดียวสามชนิดนะครับ ให้ทั้งยืดทั้งใหญ่แล้วก็ ยาวแล้วก็เร่งดอกด้วยครับ เร่งดอกในความจริงแล้ว เราจะใช้หัวปลีหรือ หรือดอกไม้ต่างๆ ที่ออกดอกในฤดูนี้นะครับแต่วันนี้เราหยิบดอกฟักทองมาได้อย่างเดียวอยู่ครับถ้าหัวปลีเนี่ยครับ แกนกล้วย นะครับแกนกล้วยต้นกล้วยที่เราตัดเครือไปแล้วนะครับเราจะแล้วก็ ตำลึง ผักบุ้ง แล้วก็ฟักทอง อะไรที่เป็นตระกูลเครือนะฮะเราสามารถมานำใช้ได้หมดนะครับ หมัก ยืดใหญ่ยาวเนี่ยประมาณเจ็ดวันนะครับแล้วนำไปใช้ราดรดต้นไม้ของเรา ไม้อ่อนไม้เล็กๆก็ให้ ผสมน้ำบ้างให้เจือจางลงแต่ถ้าเป็นไม้ใหญ่ก็สามารถ ราดรดได้เพียวๆเลยครับไม่ต้องมีอัตราส่วนนะครับแล้วแต่ วัตถุดิบที่เรามี นี่คือแกนกล้วยนะครับเราจะสับแกนกล้วยเข้าไปด้วยครับจะใส่เท่าไหร่ก็ได้พอประมาณนะครับแต่กะโดยประมาณว่า ผัก อะไรต่างๆที่เราใส่เนี่ย
เดี๋ยวเอาผักบุ้งมาเลย
โดยประมาณประมาณครึ่งถังครับอันนี้จะเป็น ตำลึงนะครับเพื่อทำให้ผักผลไม้เรายาว แล้วก็ขั้นตอนต่อไปแล้วก็เติมน้ำหมักจาวปลวกนะครับ ครับนี่คือน้ำหมักจาวปลวกที่เราหมักไว้แล้วประมาณเจ็ดวันนะครับ แล้วก็ใช้ถังหรือกับ ป๋องอะไรก็ได้แล้วแต่สะดวกครับที่มีในไร่ในสวนในที่บ้านเราก็ เติมไปถังนี้เลยครับ ประมาณวันที่สามนะครับจะเห็นปฏิกิริยาของน้ำหมักกับผักที่เราหมักไว้ อย่าลืมนะครับวิธีนำไปใช้ ถ้าเป็นพืช อ่อนไหวง่ายต้นเล็กๆอย่างมะเขือเทศอะไรก็ผสมน้ำ อาจจะครึ่งต่อครึ่งหรือหนึ่งต่อสามก็ได้ครับ แต่ถ้าเป็นผักต้นไม้โตๆอย่างมะเขืออย่าง ต้นไม้ปลูกไม้อะไรก็
Sama
ใส่เพียวๆเลยก็ได้ครับ จะใช้ฉีดใช้รดแต่แต่ผมนิยมใช้ บัวครับบัวรดน้ำเลยครับ ราดรดครับ ครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับเนี่ยเราจะได้ปริมาณนี้นะครับ น้ำที่เราใส่ไปก็ยังไม่ถึง ขอบถังอีกประมาณสักหนึ่งคืบก็คือตัวผักบุ้งตัวเครือฟักทองตัวตำลึงเนี่ยจะลอยขึ้นมาก็ปิดฝาทิ้งไว้ สักประมาณเจ็ดวันนะครับ แล้วเราก็จะใช้ น้ำหมักตัวนี้นะครับ ไปเป็นปุ๋ยธรรมชาติ
Nah.
ใช้รากรดต้นไม้หรือมะเขือเทศ ผักต่างๆที่เราปลูกไว้นะครับ ครับผมทดลองไปทำดูนะครับยังไม่ต้องเชื่อนะครับ นี่คือสูตรยืดใหญ่ยาวครับ ขอบพระคุณมากครับ